สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้นะครับในรายวิชาสุขศึกษาคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับวันนี้นะครับเราขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้ว ทีนี้สุขบัญญัติแห่งชาติหมายถึงอะไรนั้นนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติก็คือการที่เรามีสุขภาพที่ดีครับเริ่มจากไหนครับเริ่มจากการดูแลตนเอง โดยการเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติทั้งหมดมีกี่ข้อ มีทั้งหมด10ข้อครับหรือ10ประการด้วยกัน ซึ่งในหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง10ประการเนี่ยมันเป็นแค่แนวทางในการปฏิบัติตนด้านสุขภาพเป็นขั้นพื้นฐาน นะครับเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างนะครับหรือสร้างเสริมสุขภาพของเราเนี่ย และก็ช่วยลดความเสี่ยงจากการมีโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตส่วนวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในข้อที่1นะครับสุขบัญญัตินะครับข้อที่1ก็คือในเรื่องของการดูแลรักษาร่างกายและก็ของใช้ให้สะอาดนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย นะครับอันนี้ก็คือข้อปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับในหัวข้อที่1ก็คือการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดก็คือ การปฏิบัตินะครับตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกาย จิตใจสังคมและก็จิตวิญญาณนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณครูก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่3ข้อย่อย ข้อที่1ก็คือความสะอาดของด้านร่างกาย นะครับข้อที่2คือความสะอาดของของใช้แล้วข้อที่3การดูแลสุขอนามัยประจำวัน วันนี้นะครับการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดมีทั้งหมดอยู่3ข้อย่อยเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่ 1.1 ก็คือ ความสะอาดของร่างกาย นะครับ อย่างแรกเลยการอาบน้ำเราต้องอาบอย่างน้อยวันละ1ครั้งอันนี้คืออย่างน้อยนะนักเรียนแต่วัยของเราเนี่ยต้องอาบอย่างน้อยวันละ2ครั้งเลยก็คืออะไรครับตอนเช้า1ครั้งและตอนเย็น1ครั้ง อาบน้ำบางคนไม่ฟอกสบู่ไม่ถูตัวนะครับหรือไม่ถูตามซอกตามมุมของร่างกายเรา ฉะนั้นแล้วการอาบน้ำนะครับเราฟอกสบู่ให้สะอาดหรือถูเนี่ยให้ทั่วร่างกายทุกซอกทุกมุมของร่างกายเลยนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำที่สะอาด อันนี้คือเรื่องของการอาบน้ำ เรื่องของที่2ก็คือการสระผมครับ อย่างน้อยเลยสัปดาห์ละ2 ครั้ง แต่ถ้าคนไหนที่มีกิจกรรมนะครับอย่างเช่นการออกกำลังกาย เราควรจะสระทุกวัน เพราะอะไรครับเพราะลดเชื้อราบนหนังศีรษะของเรานะครับหรือรักษาเส้นผมของเราให้มีน้ำหนัก ถ้าเราไม่สระผมนะครับ เป็นไงครับคันไหมคันครับคันผมคันศีรษะเกิดเชื้อรานะครับแล้วก็รักษาฉะนั้นแล้วเราต้องป้องกันนะครับเราอย่าไปแก้ไขเราต้องป้องกันก่อนโดยการสระผมเป็นอย่างน้อยนะครับสัปดาห์2 ครั้งหรือวันละครั้งยิ่งดีนะครับสระเสร็จแล้วทำยังไงสระเสร็จแล้วก็เราก็ต้องเช็ดผมให้แห้งด้วยผ้าที่สะอาด นะครับ เช็ดผมให้แห้งด้วยผ้าที่สะอาด ไม่ควรนอนในขณะที่ผมเรายังเปียกอยู่ถ้าหากเรานอนนะครับในขณะนั้นความอับชื้นอาจเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะเราได้ ต่อมาคือเรื่องของเล็บมือเล็บเท้า เราควรตัดให้สั้นอยู่เสมอนะครับไม่ควรไว้เล็บเพราะเล็บเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และสิ่งสกปรกต่างๆนะครับที่จะนำไปสู่ร่างกายได้ง่ายนำไปสู่ได้อย่างไรเรารับประทานอาหารเราก็ใช้มือหยิบจับนะครับก่อนที่เราจะเอาเข้าปาก พอเรารับประทานเข้าไปร่างกายในร่างกายเราก็จะเกิดเชื้อโรคนะครับเกิดเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกที่อยู่ในร่างกายเราได้อันนี้คือนะครับเรื่องของความสะอาดของร่างกาย ต่อมานะครับก็คือ เรื่องของความสะอาดของของใช้ ของใช้เราต้องเอามาทำความสะอาดเช่นเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เราต้องทำยังไงครับเราต้องซักครับ ซักเสื้อผ้าซักถุงเท้าซักรองเท้าหรือเครื่องใช้ส่วนตัวเราเนี่ยให้สะอาดนะครับแล้วก็เอาไปตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรค อันนี้คือเรื่องของ เครื่องนุ่งห่มนะครับต่อมาก็คือเรื่องของความสะอาดภายในบ้าน ของใช้ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ตู้เย็นตู้กับข้าวโต๊ะเก้าอี้ปากกาดินสอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของใช้นะครับ รวมถึงสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการประกอบอาหาร นะครับพวกจานชามช้อนอันนี้ต้องดูแลเรื่องของความสะอาดเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะมีส่วนนะครับในการเข้าไปในร่างกายเรา ฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องหมั่นทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานนะครับ สุดท้ายนะครับข้อที่ 1.3 ข้อย่อยนะครับการดูแลสุขอนามัยประจำวัน ดูแลยังไง 1ครับกินผักและผลไม้เป็นประจำ และก็ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้ว บางคนไม่ชอบกินผักเห็นผักแล้วเป็นไงครับขยะแขยงเลย แต่รู้ไหมว่าผักนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อกระบวนการขับถ่ายของร่างกาย เพราะคนใดนะครับคนไหนหรือคนใดที่กินผักผลไม้เยอะๆนะครับการขับถ่ายของร่างกายจะมีผลนะครับให้เราขับถ่ายสะดวกขึ้น แต่คนไหนที่ไม่กินผักหรือผลไม้เลยนะครับการขับถ่ายในร่างกายเราก็จะขับถ่ายยากและเป็นปัญหาในการขับถ่ายในแต่ละวันในชีวิตของเรานะครับการดื่มน้ำอย่างน้อย8แก้วก็คือมันจะช่วยขับสารพิษขับออกมาทางใด1ครับทางปัสสาวะ2ขับออกทางเหงื่อ อันนี้คือการขับสารพิษนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องดื่มน้ำเข้าไปทดแทนนะครับในการดูแลรักษาร่างกายของเรา ทีนี้การฝึกขับถ่ายนะครับเราต้องขับถ่ายให้เป็นเวลา ไม่ใช่ว่า3 วันขับถ่ายครั้งไม่ได้นะเราต้องฝึกปฏิบัติให้ขับถ่ายทุกวันครับ เช้าตื่นขึ้นมาขับถ่ายครับหรือก่อนนอนนะครับเราก็ขับถ่าย อันนี้คือสร้างให้เป็นวิสัยนะครับในการขับถ่ายในการอุจจาระ ในแต่ละวันของเรานะครับสุดท้ายก็คือ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ร่างกายเราจะ ไม่แข็งแรงหรือร่างกายคนเราต้องการความแข็งแรงสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการออกกำลังกายครับ เราควรมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับอย่างน้อยเลยวันละ15นาทีหรือ20นาทีก็ได้การออกกำลังกายบางคนอาจจะเป็นการซักผ้าเห็นไหมครับได้ประโยชน์ในหลายด้านเลยทั้งทำความสะอาดทั้งออกกำลังกายไปในตัวหรือบางคนนะครับอาจจะเล่นฟุตบอลอาจจะไปวิ่งผู้หญิงนะครับตีแบดมินตัน ตีวอลเลย์บอลนะครับอันนี้คือเรื่องของการออกกำลังกายฉะนั้นแล้วเราต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะการออกกำลังกายคือยาวิเศษนะครับยาวิเศษที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ไม่มีซื้อขาย ไม่มีที่ไหนขายไม่มีไม่สามารถซื้อได้เราต้องสร้างด้วยตัวเราเองนะครับฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายคือสิ่งที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา วันนี้นะครับก่อนที่จะจบเนื้อหาคุณครูก็มีงานมาให้เรามาให้นักเรียนทำงานของครูก็คือนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนวิธีดูแลสุขภาพร่างกายและของใช้ของตนเอง นะครับให้สะอาดอย่างน้อยเลย3ข้อนะครับเรามีวิธีอย่างไรในการดูแลสุขภาพร่างกายของเราแล้วก็ของใช้ส่วนตัวของเราให้สะอาด นะครับเขียนมาอย่างน้อย3ข้อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูตรวจนะครับสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับหรือชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ